ลุคสุด cute ของลิซ่า blackpink บินกลับเกาหลี งานนี้ทำเอาแฟนๆใจฟู เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา น้องลิซ่า blackpink ได้เดินทางกลับเกาหลีใต้แล้ว หลังจากที่น้องลิซ่าได้ไปพักผ่อนที่ฝรั่งเศสแบบยาวๆ ตั้งแต่ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าแฟนคลับและบรรดาสื่อมวลชนที่ไปรอรับและตามเก็บภาพสวยๆ ซึ่งน้องลิซ่าปรากฏตัวที่สนามบิน ด้วยชุดสุดเรียบหรู สีหน้ายิ้มแย้มสดใส ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่น้องลิซ่าน่ารักมากๆค่ะ เรียกว่าการกลับมาครั้งนี้น้องลิซ่าชาร์จพลังมาแบบเต็มที่ พร้อมลุยงานด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม และสำหรับลุคการกลับมาที่เกาหลีของน้องลิซ่าในครั้งนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอน่ารักมากๆ ซึ่งชุดหรือแจ็คเก็ตที่น้องลิซ่าใส่นั้นมีการเปิดเผยว่าเป็นของแบรนด์โทเทมสัญชาติสวีเดน ซึ่งมีราคาอยู่ที่ 970 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆประมาณ 36,700 บาท และต้องบอกเลยค่ะว่าลุคนี้ของน้องลิซ่านั้นดูเรียบหรูและก็เก๋มากๆ ซึ่งก็เข้ากันได้ดีกับทรงผมของน้องลิซ่าที่มาในลุคผมสั้น พร้อมกับการแต่งหน้าแบบเบาๆ สบายๆ โชว์งานผิว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งลุคที่แฟนๆ เห็นแล้วใจฟูกับความน่ารักของน้องลิซ่าแบบนี้ค่ะ และนอกจากนี้เรายังเห็นความน่ารักของน้องลิซ่าเมื่อเธอได้ยกมือไหว้แฟนคลับด้วยรอยยิ้มที่สดใสและเป็นกันเอง ซึ่งหลังจากคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล ก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ และก็แสดงความชื่นชมในความน่ารักและความเป็นกันเองของน้องลิซ่าเป็นอย่างมากค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ